วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดไหมนะ Rappa นะครับส่วนถามว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่อ่อนไหมก็ตอบตรงๆนะไม่ได้อ่อนครับก็เป็นตัวละครที่เก่งมีความยืดหยุ่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าควรจะจัดให้เจอกับศัตรูที่แพ้จินตภาพเป็นหลักรอบนี้ไป recheck เรื่องทีมมาให้เยอะมากๆแล้วฉะนั้นในเรื่องของทีมเนี่ยจะมีการพูดถึงที่มันเยอะขึ้นเยอะกว่ารอบที่แล้วแล้วก็ตัวละครตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีตัว Ruan Mei ก็สามารถเล่นได้นะส่วนคนที่อวยเนี่ยถ้าอยากจะเปิดแล้วไปให้ไกลก็แนะนำว่าควรจะไปให้ถึงอีโดลอนสองฉะนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยตัวละครมันอ่อนไหมมันเล่นไม่ได้หรือเปล่ามันไม่ได้อ่อนนะแต่ถ้าคุณไปเทียบกับตัวโกงอย่างไฟเออร์ไฟที่ใส่เข้าไปจนครบทีมเนี่ยใช่มันสู้กันลำบากเพราะว่ามันต่างกันอย่างชัดเจนตั้งแต่เรื่องของการแปะธาตุแล้วแล้วก็ไฟเออร์ไฟเนี่ยถือเป็นตัวละครที่พอเข้ามาในเกมเนี่ยก็ใช้คำว่าเป็นตัวละครที่แรงบ้าแรงบอไปแล้วนะฉะนั้นจะไปคาดหวังว่าตัวละครตัวใหม่ๆออกมาจะเก่งกว่าไฟเออร์ไฟไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยว end game จะเล่นกันไม่ได้แน่ๆถ้าเกิดว่ามีการขยาย cap เรื่อยๆฉะนั้นคนที่เป็น main Rappa ไม่ต้องรู้สึกแย่หรือรู้สึกน้อยใจตัวละครมันเล่นได้ไม่ได้อ่อนถือว่าเล่นได้ดีเลยเพียงแค่ว่าถ้าคุณเอาตัวที่มาตั้งเทียบเป็นไฟเออร์ไฟเนี่ยอ่ะมันเทียบไม่ได้และคลิปที่แล้วที่ทำไปมีคอมเมนต์คุยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็บางคนรู้สึกแย่ก็จะบอกว่าสู้ๆนะครับตัวละครมันก็ไม่ใช่ว่าจะออกมาแล้วเก่งแบบเก่งเวอร์ไปเลยสักทุกตัวแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่เล่นไม่ได้ถ้าพูดอะไรไปให้คนที่เป็น main รู้สึกแย่ก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปบ่นมานานแล้วเริ่มเลยต้องขอเมาส์ก่อนที่จะไปเริ่มคุยทั้งหมดเลยนะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบัญชีของ Honkai Star Rail ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นลิงปอมปอมก็ยังติดเชื้อข้อความจากปอมปอมยังเป็นเธอเป็นใครกันบาน่าทำไมถึงทำรถไฟเละตุ้มเป๊ะแบบนี้ล่ะบาน่าแล้วทำไมฉันถึงพูดลงท้ายด้วยบาน่าล่ะเนี่ยบาน่าใครก็ได้ช่วยปอมปอมด้วยบาน่าแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่า Rappa จัดการให้แล้วปรมาจารย์ปอมไม่ต้องหวาดกลัวและก็ไม่ต้องกังวลไปความโกลาหลและบ้าคลั่งของวานอนที่เกิดจากสิ่งชั่วร้ายเมื่อวานนี้ได้ถูกวิชานินจาจอมวุ่นของข้าน้อยขับไล่ไปแล้วหัวจะปวดส่วนตัวประวัติของ Rappa เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Galaxy Ranger นั่นแหละที่คอยไล่ล่าคนชั่วที่มีชื่อว่านินจาชั่วร้ายบัญชาวานอนใช้คำว่ามีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะณตอนนี้เนี่ยชื่อซิงเกิลเพลงก็คือ No Dazzle No Break ของนินจาผู้กล้าจอมวุ่น เอ เค เอ Rappa เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วส่วนเรื่องข้อมูลที่อัปเดตจากเซิร์ฟ test นะครับสรุปคือไม่มีการเปลี่ยนแปลง mechanic ใดๆเลยนะแต่ว่าไป test ทีมมาให้เยอะแล้วแหละก็ถือว่าเก่งกว่า test แค่ทีม super break แทนไฟเออร์ไฟเดิมได้นะฉะนั้นหัวข้อที่จะคุยกันต่อไปก็คือ Rappa เนี่ยเป็นตัว ดี พี เอส Break Super Break ที่ไม่จำเป็นต้องมี Ruan Mei ก็ได้พูดง่ายๆคือจริงๆตัวละครที่บังคับใส่เนี่ยคือตัว เอ็ม ซี ประสานครับเพราะว่า damage Rappa จริงๆมันแรงมากอยู่แล้ว damage หลักจะอยู่ที่การใช้ท่าไม้ตายเพื่อไปสู่สถานะที่เรียกว่า Seal Form แล้วก็ทำการอัปเกรดให้การโจมตีแบบปกติเนี่ยเป็นแบบเสริมพลังแล้วก็สามารถตีได้ทั้งหมดสามฮิตทั้งหมดสามรอบซึ่งในแต่ละ hit เนี่ย hit ที่หนึ่งฮิตที่สองจะโดนมอนแค่สามเป้านะแต่ว่าฮิตสุดท้ายจะโดนทั้งหมดถ้าเกิดว่ามอนเบรกอยู่แล้วก็จะมี damage ตัว super break แถมให้ด้วย หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ที่มาจาก trace ของตัวเองอยู่แล้ว และฮิตที่สามเนี่ยจะมี damage พิเศษก็คือ damage ทำลายด้วย แล้วก็จะมี damage สุดยอดการทำลายล้างจากพรสวรรค์ไอ้ damage ส่วนที่เป็น damage ทำลายเนี่ยอันเนี้ยมอนไม่ต้องโดนเบรกมันก็โดน damage นะเหมือนในจอที่คุณเห็นนั่นแหละแต่ว่าไอ้ damage ที่เป็นสุดยอดทำลายล้างหรือ super break เนี่ยอันเนี้ยมอนต้องโดนเบรกตามปกตินะและ damage ตรงนี้มันก็จะสามารถแรงขึ้นได้ตามจำนวน stack ที่เรามีด้วยก็คือ stack ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมตัวเราเองก็สามารถลด toughness ได้แบบไม่สนท่าศัตรูด้วย แล้วก็เพิ่มขึ้นมาได้อีกขั้นต่ำคือ สอง หน่วย และเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง หน่วยตามจำนวน stack ที่เรามีสูงสุดทั้งหมด สิบ หน่วยนะเรื่อง mechanic เนี่ยจริงๆเอาไปแค่นี้แหละเอาไปว่ามันแรงก็แล้วกัน ถ้าอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ให้ไปดูที่คลิป Creator Server นะส่วนคำถามที่ว่าแล้วทำไมถึงไม่จำเป็นต้องมี Ruan Mei คือการเบรกด้วยจินตภาพเนี่ยที่เราทำค่าเบรกไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ เนาะมันจะทำการหน่วง action มอนไปได้เยอะแบบเยอะมากมากก็คือ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ Ruan Mei เนี่ยเอาไปใส่ตี้อื่นได้เลยเพราะว่า Ruan Mei สามารถเลื่อน action มอนจากการที่กดท่าไม้ตายไว้แล้วก็มีดอกไม้ตกใส่หัวมอนเพื่อเลื่อน turn ใช่ไหมแต่พอโดนเบรกด้วยจินตภาพมันเลื่อนไปเยอะมากอยู่แล้วแต่ถ้ามอนแม่งต้านกักขังเนี่ยจะเป็นอีกภาพนะแต่ไม่ใช่หมายความว่ามันใส่ Ruan Mei ไปแล้วไม่เก่งขึ้นนะยังไงมันก็เก่งขึ้นแหละแต่ว่าเรื่องของการที่จะสามารถตีมอนตอนที่ล้มได้นานๆเนี่ยทำได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วมันจะไม่เหมือน Firefly ที่เบรกเป็นไฟมันไม่สามารถเลื่อน action มอนได้ได้ไกลนั่นเองผมก็เลยไปลองทำการใช้เพล่าไปลด defense มอนแล้วก็ทำการลองเอา Jiaoqiu ไปแปะตัว vulnerability เข้าไปเพราะว่าในสมการของ super break เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่า defense หรือว่าเป็นค่า vulnerability เนี่ยมันเป็นตัวคูณคนละช่องกันนะนะมีพูดเปรียบเทียบเอาไว้ให้ที่คลิป Jiaoqiu ก็กดที่กราฟมุมขวาบนที่คลิป Jiaoqiu ก็ได้ครับทำไว้ให้แล้วฉะนั้นมันจะ flexible ขึ้นได้เยอะมากๆก็คุยที่หัวข้อ flexible ต่อกันเลยก็แล้วกันด้วยความที่สามารถจัดทีมได้เยอะขึ้นมากๆเนี่ยเลยทำให้ตัว Rappa ขอแค่ยึดว่าต้องใส่ เอ็ม ซี เข้าไปเท่านั้นแต่จริงๆ Firefly ก็อยากได้ เอ็ม ซี นะแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องใส่ Ruan Mei แปลว่าอีกสองสล็อตเนี่ยเลือกอะไรก็ได้เช่น หนึ่ง ตัว sustain ที่ใส่ตัวให้ตรงธาตุกับหัวมอนเพื่อช่วยล้มเช่นพวก Aventurine หลัวชาที่เป็นจินตภาพเหมือนกันเพราะว่ามอนมันแพ้จินตภาพอยู่แล้วไงหรือว่าใส่ฟู่เสวียนไปเป็นควอนตัมหรือจะใส่หลิงชากาลาเกอร์ที่เป็นไฟไปก็ได้หรือหัวหัวที่เป็นลมที่เอาไว้ช่วยเติมพลังงานให้เราใช้ท่าไม้ตายได้ทีๆก็ได้ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่จะใส่เข้าไปเนี่ยจริงๆผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวที่ธาตุตรงหัวมอนมาช่วยเบรกนะจะเป็นพวก ดี พี เอส Super Break ตัวที่สองก็ได้เช่นฮิเมโกะมิชาน้องมาร์แต่จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าไปใส่พวกตัวละครที่สามารถลด Defense หรือว่าแปะค่า Vulnerability หรือค่าเปราะบางใส่มอนก็ได้เช่นเพล่าหรือ Jiaoqiu เนี่ยก็ดีมากๆเหมือนกันเพราะมันมีผลกับ damage Super Break ด้วยนะหรือถ้ามอนมันแพ้ควอนตัมเหมือนห้องสิบเอ็ดที่คุณดูอยู่ตอนนี้ก็แนะนำทีมนี้เลยครับลองใส่ Rappa บวก เอ็ม ซี จินตภาพบวกซิลเวอร์วูฟบวกหลัวชาหรือ Aventurine เข้าไปเนี่ยสบายบือเลยเพราะว่าเราสามารถให้ซิลเวอร์วูฟมาการันตีแปะจินตภาพให้ได้แน่ๆแล้วซิลเวอร์วูฟเนี่ยก็เป็นตัวที่สามารถลด defense ได้แบบเยอะโคตรโคตรด้วยหรือคุณจะ adapt ไปเล่นสิบสองก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะที่ตัวกลางเพราะว่ามันจะเป็นการแปะระหว่างควอนตัมกับจินตภาพส่วนตัวห้องสิบที่ลองใช้เนี่ยโบเนียที่ทำ speed ตามกันไปกับ Rappa ก็เก่งนะเพราะว่าทำให้ได้ turn damage จนจบศูนย์ cycle ได้เลยแต่ก็นั่นแหละครับมันก็แค่ห้องสิบอะนะมันก็เลยง่ายฉะนั้นทีมจริงๆแล้วมันยืดหยุ่นหลากหลายม มากๆ สรุปแบบไม่ง่ายก็คือล็อกที่ เอ็ม ซี จินตภาพ หนึ่ง ตัวซึ่งฟรีอยู่แล้วเนาะใส่ตัว sustain หนึ่งตัวไปเลือกเอาตามที่พูดไปก่อนหน้านี้ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะใส่ตัวละครไปช่วยเบรกมอน หรือว่าจะใส่ตัวละครไปลด defense หรือว่าแปะเปราะบางใส่ก็ได้ ทีนี้เรื่องของ Light Cone ก็เป็นเรื่องสำคัญมากอันหนึ่งถ้าไม่ใส่ประจำตัวจะไปใส่อะไร คือประจำตัวเนี่ยมันเหมาะกับตัวละครแบบณตอนนี้มันยังไม่มีอันอื่นนะนะเพราะว่าเรื่องการต่อสู้มันทำให้เรามีพลังงานพอใช้ท่าไม้ตายได้เลย หลังจากที่จ่าย skill หนึ่งครั้ง แต่ว่าต้องกดเทคนิคเข้ามาด้วยนะและหลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายเนี่ยก็จะได้ buff คาถาสายฟ้าขึ้นมา ซึ่ง buff คาถาสายฟ้าเนี่ยเวลาจะโจมตีปกติ สอง ครั้งมันจะมีการเร่ง action ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลบ buff ออกต้อง สอง ครั้งก่อนมันถึงเด้งนะ ซึ่งมันเอามาช่วยกับท่าไม้ตายเราดีมากๆ การที่เรากดใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันจะมีการเร่ง action ตัวเองแบบทันทีด้วยทำให้สมมุติเรากดท่าไม้ตายใน turn ของตัวเอง จะทำให้เราสามารถโจมตีท่าไม้ตายได้ สอง ชุดเต็มๆเลย หนึ่ง ชุดก็คือตี สาม ทีอยู่แล้วเนาะแล้วก็สามารถใช้ชุดที่ สอง ต่อได้เลยเพราะว่าเรากดใช้ท่าไม้ตายเร่งขึ้นมาแล้ว ส่วนชุดที่สามเนี่ยก็จะมีการเร่ง action ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากตัว Light Cone ประจำตัวนั่นแหละมันเลยทำให้มันดีโคตรๆในเรื่องการเร่ง action แล้วก็เรื่องพลังงาน ทีนี้ถ้าเรามาคุยถึงเรื่องของการเปรียบเทียบตัวเปอร์เซ็นต์ damage ของ Light Cone เนี่ยอันนี้ไม่นับเรื่อง speed เรื่องเร่ง action อะไรเลยนะ ประจำตัวเนี่ยจะทำให้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของซันเดย์เป็นกาชาเท่านั้นนะฉะนั้นมันขัดห้ายากนะขัดหนึ่งที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วขัดห้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนของเฮอร์ต้าช็อปเนี่ยมันดูโอเคในเรื่องของการที่บวก speed ให้กับเรา แต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยมันเบา ก็เพราะว่าพวกสาย damage ที่มาจากการทำ break super break เนี่ยค่า เอ ที เค มันมีผลไม่เยอะ มันก็เลยเป็นเรื่องของ speed เป็นหลักนั่นแหละในส่วนที่เราได้ ฉะนั้น Light Cone ประจำตัวมันก็เลยกลายเป็นของที่เทียบกับตัวอื่นแล้วเนี่ยสำหรับ Rappa อยากได้ประจำตัวมากๆเรื่องต่อไปก็คือตัวอีเดลอนถ้าคุณอวยมากๆเนี่ยก็อยากให้ไปถึง อี สอง เลย คือตัว อี หนึ่ง จะทำให้เราวนพลังงานได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเราเล่นดีๆ ใส่เชือกเบรกได้สบายๆเลย แถมมีการทะลุ defense มอนด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ อี สอง เนี่ยจะทำให้เก่งมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะแปะจุดอ่อนไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถเบรกมอนได้เต็มที่เพราะเขาใส่มาที่ อี สอง ไอ้บ้าเอ้ยทำให้ถ้าไม่ตายเราก็คือไม่สนธาตุแบบที่ไม่โดนหักค่า toughness ที่ลดได้ทิ้งครึ่งหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น monster ที่แพ้ทางอยู่แล้วเนี่ยคราวนี้โดนลด toughness แบบแน่นๆไปเลย แต่ว่าส่วนนี้จะแค่เฉพาะ สอง ครั้งแรกของการโจมตีปกติแบบเสริมพลังเท่านั้นนะ ไอ้ที่สุดท้ายที่ตี ห้า ตัวเนี่ยอันนี้ไม่ได้ส่งผลนะ อี สอง มันก็เลยดีมากๆ ยิ่งกับมอนแพ้ทางยิ่งลด toughness ได้เยอะโคตรๆเลย ฉะนั้นถ้าคุณถามว่าควรจะเปิดประจำตัวหรือเปิดอีเดลอนจะบอกว่าประจำตัวเนี่ยถ้าไม่มีสุดท้ายก็แนะนำว่าควรจะไปใส่ของซันเดย์นั่นแหละ ซึ่งมันก็เป็นของกาชาอยู่ดี ผมแนะนำว่าเปิด Light Cone ประจำตัวไปเถอะแล้วถ้าอยากจะไปอีเดลอนสองค่อยไปทีหลัง ส่วนเรื่องของ relic เนี่ยก็จะใส่ได้ทั้งเชือกพลังงานแล้วก็เชือกเบรกนั่นแหละเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อย่างแรกที่คุณต้องรู้คือ Rappa เนี่ยมีค่าพลังงานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วย ซึ่งถ้าเราคำนวณเรื่องของพลังงานกันแล้วเนี่ยใน เอ็ม โอ ซี Pure Fiction แล้วก็ Apocalyptic Shadow เนี่ยเริ่มมาเราจะมี เจ็ดสิบ หน่วย พอเรากดเทคนิคให้ Rappa เข้าสู้ก็บวกสิบกลายเป็น แปดสิบ หน่วย ถ้าเราใส่ประจำตัวได้อีก สามสิบ ก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ หน่วย เท่ากับว่าเราจ่าย skill หนึ่งทีมันก็เต็มแล้ว เลยไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่เชือกพลังงานก็ได้ แค่กด skill หนึ่งครั้งก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้เลย แต่หลังจากท่าไม้ตายรอบแรกแล้วอ่ะการโจมตีปกติทั้งหมด สาม ชุด เราได้พลังงานชุดหนึ่งแค่ ยี่ ยี่สิบ รวมทั้งหมดกลายเป็น หกสิบ เอง ถึงจะรวมกับพลังงานที่ได้จากท่าไม้ตายอีก ห้า ก็กลายเป็นแค่ หกสิบห้า มันยังขาดอีก เจ็ดสิบห้า ซึ่งเราก็ต้องไปหาจากการข่ามอนโดนมอนตี trace break มอน elite ได้ตัวละ สิบ skill ทีละ สามสิบ มันขาดเยอะมากๆ ต้องใช้ Rappa ประมาณ สอง turn เลย กว่าจะสามารถวนท่าไม้ตายได้อีกรอบ ผมก็เลยแนะนำว่าจริงๆ การใส่เชือกพลังงานเนี่ยจากที่ลองลองมานะทำให้สามารถใช้ท่าไม้ตายได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าตัว เอ็ม โอ ซี รอบนี้มันมีตัว Exo Toughness ก็คือมอนมันมีหลอดเบรกสองหลอดนะทำให้เราได้พลังงานจาก trace ที่เบรกมอนได้เพิ่มอีก สิบ หน่วยง่ายขึ้นเยอะเพราะแม่งมี สอง หลอดแถมแม่งเป็นมอน สาม ตัวตลอดที่เป็น elite และแม่งล้มและลุกด้วยกันต่อด้วย แต่ถ้าคุณมีหัวหัว หรือว่าคุณฆ่ามอนได้เยอะๆ แล้วก็เบรกมอนได้เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่เป็นเชือกทำลายล้างได้นะให้ damage มันแรง ฉะนั้นอยากให้ไปลองเล่นแล้วอันไหนอะสะดวกกว่าก็เลือกอันนั้นเลย ถ้าเบรกได้เยอะมีมอนให้ค่าเยอะๆ การที่คุณจะใส่เป็นเชือกทำลายล้างก็ดูตอบโจทย์ แต่ส่วนพลังงานเนี่ยทำให้เราวนใช้ได้ง่ายในกรณีที่ไม่ใช่ condition ที่พูดมาไปลองเล่นได้เลย แต่ถ้าถามผมผมแนะนำว่าใช้เชือกพลังงานดีกว่า มันเล่นแล้วลื่นกว่าครับ ส่วนเรื่องของตัว relic ผมแนะนำว่าให้ใส่ตัว สี่ Iron Cavalry ไปเลยนะ เพราะยังไงเราก็เล่นกับ เอ็ม ซี อยู่แล้ว แล้วเบรกเราก็ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แล้วด้วย ไหนจะทั้ง อี สี่ จาก เอ็ม ซี เบรกจากท่าไม้ตาย เอ็ม ซี เบรกจากเซต Watchmaker ที่ เอ็ม ซี ใส่มันถึงอยู่แล้วคุณ แต่ถ้าเล่นใน Pure Fiction เนี่ย เซตเนี้ยโคตรตอบโจทย์ก็คือ Thief of Shooting Meteor เพราะว่ามันให้พลังงานคุณ การที่เราเบรกมอนได้เนี่ยเราได้พลังงาน สาม หน่วย ฉะนั้นเซตเนี้ยของ พี เอฟ เลยคุณ ส่วนจักรวาลประดับแนะนำว่าให้ใส่เป็นทาเลียเซตเดิมไปได้เลยครับ หลักๆตัวละครก็ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้เป็นตัวละครที่อ่อนนะ อย่างที่บอกไปเก่งแล้วก็ยืดหยุ่นได้เพียงแต่ว่ารูปแบบไอเดียการเล่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากที่เราเข้าใจนิดนึงก็คือเดิมเนี่ยเราก็จะเล่นเป็น Happy Meal เนาะไฟไฟ Ruan Mei กาลาเกอร์หรือว่าหลิงชาก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็น เอ็ม ซี จินตภาพ คราวนี้ก็กลายเป็นว่าเราล็อกแค่ เอ็ม ซี จินตภาพ Ruan Mei ก็ไม่ได้จำเป็น คุณก็ใส่ตัว sustain ไป และอีกตัวหนึ่งคุณก็ไปเลือกเป็นตัวที่ช่วยเบรกได้ หรือคุณก็ไปเลือกเป็นตัวละครที่ลด defense มอนหรือว่าแปะเปราะบางใส่มอนแทน ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน มันไม่ได้ยึดว่าคุณจะต้องไปใส่เป็น Ruan Mei เพราะประโยชน์ที่ peak ที่สุดของ Ruan Mei มันไม่ใช่เรื่องของการลด toughness อย่างเดียว มันเป็นการที่ทำให้ศัตรูล้มแล้วลุกช้า ซึ่งด้วยตัวธาตุเองเนี่ย Rappa เป็นจินตภาพทำให้สามารถเลื่อน action มอนไปได้เยอะ ไม่เหมือนไฟเออร์ไฟที่จะเป็นการทำ damage แรงๆไปเลย แต่ว่าตัวเองเป็นธาตุไฟ ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันอยู่ แต่ถ้าถามว่าคุณเปิดไฟเออร์ไฟแล้วคุณควรจะเปิด Rappa ไหมถ้าไม่ได้อวยผมก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าผมมองว่ามันมีไฟเออร์ไฟไว้เล่นแล้ว อีกทีมหนึ่งก็ไปทำทีมเป็น damage ประเภทอื่นที่ไม่ใช่ super break เธอสุดท้ายมันก็ใช้ เอ็ม ซี ประสานซ้ำซ้อนกันอยู่ดีนั่นแหละครับ แต่ถ้าไม่ได้เปิดไฟเออร์ไฟไม่อยากรอ rerun Rappa ก็เล่นได้ ข้อเสียคือถ้ามอนไม่ได้แพ้จินตภาพเนี่ยจะใช้เวลาหน่อย มันไม่ได้เร็วเหมือนไฟเออร์ไฟแค่นั้นเอง เพราะว่าเราแปะธาตุเองไม่ได้ ถ้าอวยก็ไปอีดอนสองได้เลย แต่ตัวนี้ก่อนจะเปิดคิดให้ดีก่อน ควรมี light cone ประจำตัว เพราะมีกับไม่มีมันต่างโคตรโคตรและไอ้ light cone ทดแทนที่ให้มาเนี่ยก็เป็น light cone ที่ต้องเปิดกาชา เพราะของ Herta Shop มันไม่ได้ใช้ดีขนาดนั้น สุดท้ายก็สำคัญนะครับ ก็คือเราต้องพยายามเบรกมอนให้ได้ เพื่อที่เราจะได้มี damage เพราะเป็นตัวสายทำ damage จากการล้มมอนแล้วก็ super break ดูดี ส่วนคำถามที่ว่าแล้วอนาคตมันจะมีตัวละครตัวอื่นๆที่จะเข้ามาแล้วช่วยทำให้เก่งขึ้นได้ไหม ผมเชื่อว่ามีแหละ แค่จะมาเมื่อไหร่มา patch ไหนแค่นั้นเอง แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้ามีจริงๆ เดี๋ยวคุณก็รู้ตั้งแต่ตอน Creator Experience Server แล้วแหละ ก็คือก่อนที่ตัวละครตัวนั้นจะเข้าจริง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะ แต่ที่แน่ๆคือถ้าไม่เปิดไว้ก่อนไม่ได้แน่ๆ เพราะว่า Rappa เป็นตู้แรกไม่ใช่ตู้ที่สอง ฉะนั้นพอ Rappa ออกตู้ที่สองที่เข้ามา ก็จะต้องเป็นตู้ rerun ทั้งสองตู้ คุณก็ไม่มีทางได้รู้ตัวละคร patch หน้าก่อน เพราะว่า Rappa มาตั้งแต่แรกเลยนั่นเอง แต่ต่อให้ไม่มีตัวละครแบบนั้นที่จะมาช่วย buff เนี่ยตัวละครนี้ก็เล่นได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แค่ใส่ เอ็ม ซี จินตภาพเข้าไปที่เหลือก็ไปจัดทีมให้มันเหมาะสมตามที่คุณต้องการแล้วมันขาดเหลือตกหล่นอะไรก็แล้วกัน และถ้าเราดูจากพฤติกรรมของหมีจริง ๆ มักจะปล่อยตัวละครเป็นแพ็คคู่มา ซึ่ง เอ็ม ซี ประสานเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่ถือว่าเป็นแพ็คคู่ได้แหละ แต่ผมมองว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าถ้าเราไปเทียบจริงๆ แพ็คคู่มันจะเป็นตัวละครห้าดาว เช่นไฟเออร์ไฟก็จะเป็น Ruan Mei เฟยเซียวก็จะเป็นโรบิน ฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มว่าย้ำว่าแนวโน้มว่าเราไม่ได้คุย leak กันตรงนี้ แล้วใครไปเสพ leak มาก็ไม่ต้องพิมพ์ด้วย ถ้าเจอลบหมดขอบคุณมากครับ มีโอกาสที่อาจจะมีตัวละครที่เป็นแพ็คคู่ที่มาขายด้วยกันก็ได้ แต่ก็อาจจะไม่มีก็ได้ ฉะนั้นทำใจเอาไว้ด้วย และสุดท้ายน้องเป็น waifu อันดับสองของผมครับรองจากฮิเมโกะเพราะว่าฮิเมโกะไม่มีวันเป็นอันดับสองได้ เพราะว่าน้องตายในเติร์ดแต่ที่นี่น้องยังนั่งจิบกาแฟอยู่ สุดท้ายเลยว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ